ไม่จบง่ายๆ SM ประกาศฟ้องเต็มรูปแบบแบคฮยอน เฉิน ซิ่วหมิง EXO ปมขัดแย้งด้านสัญญา สามหนุ่มไม่ทน เคลื่อนไหวเดือดผ่านต้นสังกัดใหม่ทันที กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งสำหรับ สาม หนุ่ม CBX EXO ที่มีสมาชิกคือแบคฮยอน ซิ่วหมิง และเฉิน กับอดีตค่ายต้นสังกัดของพวกเขาอย่าง SM Entertainment ที่ได้มีการยื่นฟ้องร้องกันมาเป็นปีๆกันเลยทีเดียว ที่ทั้งสองฝ่ายได้มีการยื่นฟ้องร้องเกี่ยวกับการปฏิบัติตามตามสัญญา ที่เคยเป็นมหากาพย์ไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีเจ้าหน้าที่จากค่าย SM Entertainment ได้บอกกับทาง Hero Pop ว่านั่นเป็นเรื่องจริงที่ทางค่ายได้มีการยื่นเรื่องร้องเรียนไปยัง CBX โดยการดำเนินตามกฎหมายและหลักการ และนี่เองที่ทำให้สำนักข่าวหนังสือพิมพ์รายหนึ่งในด้านกฎหมาย ก็ได้มีการออกมารายงานเช่นกันว่า SM ได้มีการยื่นฟ้องเพื่อเรียกร้องการปฏิบัติตามสัญญากับศิลปินทั้ง สาม คนอย่างเฉิน แบคฮยอน และซิวหมิน ณ ที่ศาลเขตตะวันออกของกรุงโซลในหลายวันก่อน ซึ่งคำร้องเรียนที่ส่งไปโดย SM นั้นได้มีการระบุไว้ว่าทางค่ายไม่สามารถทนต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของสมาชิก CBX ได้อีกต่อไป ดังนั้นทางค่ายจึงขอยื่นฟ้องร้องเพื่อขอบังคับใช้ตามข้อตกลงเป็นหลักที่มีก่อนหน้านี้ นอกจากนี้เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ก่อนที่ทาง SM จะให้ข้อมูลกับทาง Hero Pop โดยทาง CBX ยูนิตย่อยของ EXO ที่ตอนนี้เป็นศิลปินจากค่าย ไอ เอ็น บี หนึ่งร้อย ที่ได้มีการจัดแถลงข่าวฉุกเฉิน โดยให้ข้ออ้างว่าได้รับการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมจาก SM ชากังวาน โดยทางประธานค่าย ไอ เอ็น บี หนึ่งร้อย คิมดงจุน ที่เป็น ซี อี โอ ของ ไอ เอ็น บี หนึ่งร้อย และทนายความอย่างลีแจฮันที่เข้าร่วมในการแถลงข่าวครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งทางค่าย ไอ เอ็น บี หนึ่งร้อย ได้มีการขอยื่นอุทธรณ์ว่า SM ไม่สามารถปฏิบัติตามค่าธรรมเนียมการจัดจำหน่ายเพลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ควรจะได้ตามสัญญาไว้ และยังได้มีการเรียกร้องอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่เป็นกิจกรรมในส่วนของแต่ละคนในตัวศิลปินอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านศิลปินเฉินแบคฮยอนและซิวหมินก็ได้มีการต่อสัญญากับค่าย SM ไปเมื่อเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบสอง และก็ได้มีการแจ้งสิ้นสุดสัญญาพิเศษของพวกเขาในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก่อนที่จะมีการขอสิ้นสุดสัญญานั้นก็ได้เกิดการขัดแย้งขึ้นกับนักร้อง ซี เอ็ม มง ถูกชี้ว่าเป็นผู้บงการเบื้องหลังในการปลอมแปลงอะไรบางอย่าง แต่ในครั้งนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการยุติข้อพิพาทกันในเวลาต่อมา และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ทาง SM อนุญาตให้ทาง CBX สามารถไปร่วมงานกับสมาชิกวง EXO และทางค่ายใหม่ของ CBX ได้ แต่อย่างไรก็ตามที่ดูเหมือนว่าเรื่องทุกอย่างจะถูกแก้แล้ว แต่ดูแล้วก็ไม่ใช่ พอเหมือนเดือนที่แล้ว ความสงสัยเกี่ยวกับการปลอมแปลงก็ได้เกิดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อ หนึ่งร้อย ได้มีการเข้ามาร่วมกับ ไอ เอ็น บี หนึ่ง หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ เอ็ม ซี มงที่ได้มีการร่วมลงทุนด้วยกัน หลังจากนั้นฝ่ายของศิลปิน จี บี เอ็กซ์ ก็ได้มีการหยิบยกประเด็นที่เกี่ยวกับอัตราค่าคอมมิชชั่นในการจำหน่ายขึ้นมาในการเป็นข้อพิพาทอีกจนได้ และหลังจากการแถลงข่าวจากค่าย SM Entertainment ก็ได้กล่าวว่าทางค่ายออกมาแถลงการเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีความตั้งใจที่อยากจะสนับสนุนเพื่อที่จะช่วยเหลือ ซี บี เอ็กซ์ ให้ประสบความสำเร็จกับผู้จัดเพียงเท่านั้น โดยไม่อยากให้มีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นกับทั้ง ซี บี เอ็กซ์ และ เอ็ม ซี มงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ในตอนแรก SM Entertainment ไม่มีอำนาจในการกำหนดอัตราค่าคอมมิชชั่นในการจัดจำหน่ายของผู้จัดจำหน่ายรายอื่นๆ ซึ่งในความเป็นจริงของกระบวนการที่อยู่ในระหว่างการลงนามข้อตกลง ซี บี เอ็กซ์ ขอให้ทางค่ายรวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับอัตราค่าคอมมิชชั่น การจัดจำหน่ายว่ามีเงื่อนไขหรือข้อตกลงอย่างไร แต่เนื่องจาก SM ไร้ซึ่งอำนาจในการตัดสินใจ เนื้อหาของข้อตกลงจึงไม่รวมอยู่ในเอกสารข้อตกลง ซึ่งนั่นเองที่ทำให้ทางค่ายต้องลบข้อกำหนด โดยอธิบายว่าไม่สามารถรวบรวมมาให้ได้ และด้วยเหตุนี้เองบทบัญญัติจึงไม่รวมอยู่ในข้อตกลง ตามข้อตกลงในฉบับลงนามนั่นเองค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อข้อขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายปะทุขึ้น ก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการต่อสู้ทางกฎหมายที่เต็มรูปแบบได้ ซึ่งเรื่องนี้เองก็ได้มีสำนักข่าวรายหนึ่งก็ได้มีการคาดว่าอาจจะเริ่มต้นโดยการที่ทาง SM ยื่นฟ้องเพื่อเรียกร้องให้ปฏิบัติตามสัญญาของ ซี บี เอ็กซ์ นั่นเอง นอกจากนี้ EXO ซี บี เอ็กซ์ ยังเป็นที่รู้จักในนาม ซี บี เอ็กซ์ หรือเฉินแบ็กซีที่เป็นยูนิตย่อยแรกของวงดนตรีชายในเกาหลีใต้ อย่างวง EXO ที่ได้มีการก่อตั้งโดยค่าย SM Entertainment ในปีพศ สองพันสิบหก ที่ประกอบไปด้วยสมาชิก สาม คนคือเฉินแบ็คฮยอน และซิลหมิง ที่พวกเขาก็ได้มีการเปิดตัวด้วย Extended Play Hey Mama ที่ได้มีการวางขายในเดือนตุลาคม ปี สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถึงแม้เรื่องการยื่นฟ้องร้องกันระหว่างตัวค่ายเองและศิลปินจะเกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ว่างานนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องมารอติดตามกันดูต่อไปละค่ะ